ไปไปเที่ยววัดถ้ำแสงทองกัน
วัดถ้ำแสงเพชร
แสงเพชร
อ๋อวัดถ้ำแสงเพชรอ๋อน้องเบสไม่หลับเว้ย
น้องเบสนึกว่าน้องเบสหลับแล้วย่าพูดผิด
น้องเบสไม่หลับดีมากนี่ น้องเบสดูสิ
โอ้โห ตรงนี้เป็นถ้ำไม่เป็นถ้ำเลยไม่ดูมีพระ
ทางเขาน่ะ เขาต้องนำทางเพราะอะไรอะนี่
มีองค์พญานาคด้วยนี่เขากลัวเรามาไม่ถูกเนาะ
เขานำทางเพราะอะไรพี่ตู่
มันเป็นป่า
นี่ไงเขานำทางให้เราเพราะอะไรอะ
โอ้มันเป็นถ้ำเลยนะน้องเบส
นี่ไงพญานาคด้วย
พญานาคเออ
เขาต้องนำทางให้เราอะดีแล้วโอ้ต้นไผ่สวยจริง ๆ นี่มีพญานาคอยู่ตรงนี้ มีพระพุทธรูปปางนาคปก ให้เราเห็นนี่อีกอยู่ตรงนี้ นี่ อ๋อ เราเราต้องตามเขาไปแหละพี่ดู
เป็นตาย้านแท้
ไม่ยากหรอก เขานำทางไปอยู่มีดอกไม้อยู่
มันเป็นวัด มันเป็นป่าไงมันเป็นเป็นเหมือนเขาเลยเนาะ
อ่ามันเป็นภูเขา เราเที่ยวธรรมชาติเนี่ย <laughs> เที่ยวธรรมชาติเลยป่าไม้สวยงามมาก เราไม่เคยเห็นต้นไผ่ที่สวยขนาดนี้
ไผ่ป่าเหรอ
โอ้โหไผ่ป่าแหละพี่ดู
ในป่าแต่ทำไมมันตรงมากเลยนะพี่ดู
เออ
ตรงมากเลยแบบว่าแบบว่า
ลำสวยเลยอะลำแบบเรียวเลยนะเนื้อเนียนเลย
มันเรียวแบบไม่มีกิ่งไอเนี้ยไอ้หนามอะหนามไม่มี
เออ
ผิวเนียนเลยอะ
เนาะ เออพ่อบุญน่าจะชอบนะเนี่ย ต้นไผ่แบบเนี้ยเนาะดู
อืม
โอ้โหสวยจริง ๆ แต่ว่าเดินเดินไม่ได้
จอดตรงนี้
เราก็บูชาดอกไม้จากเขาไปนี่นะ
อ๋อนี่ไงเขาให้ทำบูชาเนี่ยบูชาเมสสิงโต
นี่ นี่
เป็นเพชรองค์สิงโต
นี่ที่จอดอืม
เอาก็มา
ไปจอดรถก่อน
เอามาจด
จอดรถก่อน จอดรถก่อน
ผมก็จะจอดรถไหน
อืมอ่าแล้วก็ลง
พ่อเอาตังค์ในกระเป๋าพ่อมา
เอาตังค์กันไปด้วยสิ
ซื้อนี่ทำบุญหน่อย
ตังค์อะไรก็เอาไป
เอาทีละ
ได้แต่แม่ซื้อให้เราซื้อมา
นอนได้ไหมล่ะ
เอ้าก็เดี๋ยว
นอนจะไปนอนไงมาเที่ยวเนาะ
ลงมาสิลูก
มาเที่ยวนะ จะไปนอนไหนนี่
อะไรคะ
คนมาเที่ยวน้อยนะ
จากข้างบนนะคะคนละ
คนละสองเซต
มาใช่ค่ะ ตรงนี้กับข้างบน
ตรงนี้กับข้างบน
จ้ะ
แล้วใครจะมีคนนำ
เท่าไหร่คะ
มามากี่คน
เที่ยวไหมเนี่ย
อ๋อตัวเล็กแค่ออกมาเหรอ มาสี่ค่ะ ตัวเล็กมาสิลูก
ก็หกสิบบาท
แต่ตัวเล็กใช้กับพ่อกับแม่ได้ไหมล่ะ
ตัวเอาตัวเล็กเขาคงเดี๋ยวเอาของเขาค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ไหม
เงินเหรอ
อันนี้มันต้นไผ่อะไรอะครับ ตรงดีอะ
ไผ่ตรงค่ะ
ไผ่ตรงใช่ไหมครับ
อ๋อไผ่ตรงเหรอนี่
ใช่ค่ะ
มีมีพันธุ์ขายอยู่ป่ะครับ
ใช่ค่ะไผ่ตรง
อ๋อน้องนี่
นอกจากที่แต่เพิ่นขุดน่ะนะค่ะ
ป้าทำเป็น YouTube นะเนี่ยน้องเอ้ย
ผมอยากได้ไปปลูกมากเลยมันตกมันสวยมากเลย
อืม และหน่อมันก็ใหญ่ด้วยนะคะ
ฮะ
มันหน่อมันกินได้ไหมครับ
ได้ค่ะนั่นไงคะดูสิ
ป้าต้องทำถ่ายคลิปวิดีโอเอาไปลง YouTube ได้อยู่เนาะ
อ๋อนี่ไงหน่อมันกำลังขึ้น
มีคนมาเที่ยวไหม
ขึ้นเต็มเลยค่ะ
มีคนมาเที่ยวบ่อยไหม
ห้าหกเจ็ดอ๋อ น้องเบสเอาอันหนึงก็ได้
ค่ะ
น้องเบสสองอัน
มองไม่ครบ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้
มองเห็นแค่สองคนเลย
กลับก็กลับลงทางเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะลงไปดูรถให้ก่อนค่ะ
อ๋ออันนี้มีที่เดินไปตรงไหนไหมคะ
ตรงนี้จะเป็นถ้ำแสงเพชรโบนล่างค่ะ ถ้าไปวัดพระนอนนะต้องออกไปตรงที่หนูขายดอกไม้ กลับลงไปนี่ให้เลี้ยวขวาค่ะ ตรงนั้นจะสวยเป็นวัดสี่แยกค่ะ
อ๋อ อ๋อ มันมีอีกวัด
อืม
คนละวัดเหรอคะ
อันนี้วัดถ้ำแสงเพชรใช่ไหม
หรือว่า อ๋อ แล้วก็จะมี
อันนี้วัดถ้ำแสงเพชร อันนั้นวัดสี่แยกแสงเพชร อันนั้นจะเป็นวัดถ้ำแสงเพชรบนค่ะ
อืม
ตรงนั้นจะมีเจดีย์มีพระนอน
อ
แล้วก็มืองเห็นวิว
ม
คือออกไปตรงที่หนูอยู่แล้วก็เลี้ยวขวา
อันนี้ตรงนี้เราดูได้แต่ตรงนี้กับข้างบนแค่นั้นเองใช่ไหม
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามีคนมามาคำนักอะไรนี่คำนักได้เลยไหมหรือยังไง
ได้ได้
มีเจ้าอาวาสมีอะไร
มีมีค่ะมีอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อ่าน้องเบสมาเร็ว มาไหว้พระกัน
ไปมาไหว้พระค่ะเนาะ
ข้างในก็จะมีหนอนรถเมล์
ฝนตกงั้นเป็นตะขี้ตะไคร่เต็มเลยระวัง
นอนรถแห่ตรงนี้
เดินดีๆ
ลื่นนะ
ลูก
น้องเบสเดินดีๆน้องเบสลื่นสองรอบแล้วนะ
ลื่นนะ พ่อตู่เก็บกุญแจรถ
แล้วหนูเก็บกุญแจได้ยังเอาไว้กับแม่ฮะ
กระเป๋าไหนอะ
กระเป๋าอยู่นี้ เอากุญแจมา เก็บที่พ่อที่ซันนี่
เวียนหัวมันจะอ้วกเลย
นั่น
ว่าหนูเล่นโทรศัพท์ในรถเนี่ยคะลูก หนูโทษใครได้ไหมคะ โทษใครดี
โอ้เสียงน้ำตกนะน้องเบส เสียงน้ำตกกระดองเบส
ร่มรื่น
มีมีมีน้องเบสนะ มี มีมดด้วยนะน้องเบส
ไปลูกไป
อ๋อเขาเรียกไผ่ตรงอ่ะนี่โอ้สิงโต สิงโต ตัวใหญ่มากเลย
ไม่ระวังนะลูก
แม่ป้อนอาหารปลาได้ไหม
ไม่มีปลาค่ะ อ่า ตรงนี้ไม่มี
โอเค
คือไหว้ไหว้องค์พระก่อนแล้วก็หนูขึ้นไปไหว้องค์พระข้างบน ระวังลื่นเลยนะลูก ระวังนะคะโอ้ยโอ้ยกิ้งกือยักษ์เลย
ข้างบนน่าจะลื่นน้ำเพราะว่าเสียงน้ำไหลนะ
เบสนะอย่าไปใกล้ ตรงนี้ก็น่าจะลื่นใช่ไหมอะต้องระวัง
อืม
พ่อมาดูกิ้งกือยักษ์
ว้าย
โอ้
ยักษ์ทำอะไรอะ
อืม
ไต
เฮ้ยตรงข้างล่างก็มีเฮ้ย
ไหน
ไหนอะ
เนี่ย
ไหน
ว้าว
แม่
ไหนแม่
จริงด้วย
ขนลุก
ไหน
แม่กลัวนี่ไงลูกหนูมองไม่เห็นเหรอ
อ๋อ
ลื่นนะเวทลื่น
โอเคเอาไไต่ขึ้นไป
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ไว้ตรงนี้ก่อนแม่ระวังนะคะ
มาจากไหนกันเนี่ย
ลื่นนะ
อืมพี่เบสมาค่ะแม่จับมือ พี่เบสมาค่ะแม่กลัว
มาจากไหนกันเนี่ย
อือฮึ
ให้ไว้ตรงนี้ก่อน
แม่กลัวหนูลื่น
หืม
แม่กลัวหนูลื่น
มันไม่ได้กลัวกิ้งกือ
โอ้แม่นี่กลัว
มันเป็นไม่กลัว
เหรอ เราจะมีไม้ขีดไหมเนี่ย
ไม่มีไม่คิดเลยไม่เป็นไรฝนตก
เราไม่ต้องขีดเนาะ
ไม่ต้องคิดอะลูก
ถ้าจะมีไม้ขีดก็อยู่ในรถ
หรือว่าหนู
อยู่ในกระเป๋าย่า กระเป๋าย่ามี
ไม่ขีดอยู่ในกระเป๋าย่าเหรอ
มีไม้ขีด
อยู่ตรงกระเป๋าย่าอยู่ในไหน
อยู่ด้านหน้าซิป แต่ว่าต้องให้พ่อตู่ไปเอา
เขาก็ไม่ให้ฉีดกันนะ
เขาไม่ต้องจุดก็ได้มั้ง
อืม
เนาะ
น้องแม่ไหว้กับแม่เดี๋ยวอันข้างบนน้องแม่ต้องไหว้คนละอันนะนะคะ
ทำไงเดียวลูก
นั่งยองนั่งยองยองก็ได้ค่ะ
เรานั่ง เพราะว่ามัน
ไหนพ่อตู่อยู่ไหนล่ะ
โอ้ยย่าย่าปวดเข่านะค่อยๆนั่ง
ค่อยๆนั่ง
อึ๊บเดี๋ยวนะ
น้องเบสมานี่เดี๋ยวลื่นล้ม
น้องเบสครับ
หาที่คือยักษ์
แม่นับหนึ่ง
เดี๋ยวซันนี่ <laughs>
อืม
เอานั่งลงลูก
อยากไปดูกิ้งกือยักษ์อะ
เดี๋ยวไหว้พระก่อน
นั่งก่อน
ต้องบอกเขาก่อนว่า
น้องเบสมา
เรามาทำอะไร
ถอดรองเท้าเหยียบเหมือนแม่เนี่ยลูกถอดไหน
เหยียบอ่า
ถอดแล้วก็เหยียบเหมือนแม่เหมือน
ถอดแล้วเหยียบ
มัน
ย่า
รองเท้า
ไม่อยาก
เหยียบข้างบน
ถอดเลยอะ
อ่าเหยียบอ่า
เหยียบข้างบน อ่า
อ่ะพนม
แล้วก็พนมมือ เดี๋ยวนะยาขอ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ขอไหว้พระก่อนนะคะ